นะครับและแม้กระทั่งบอกว่าเมื่อช่วงสายๆฮะช่วงเช้านะรังสิมันต์โรมนี่ก็หลอกบอกเลยครับสุดท้ายไปไปมามารังสิมันต์โรมไม่เกิดเลยฮะ นะครับพูดกรณีชั้น10ตรงชั้น14ข้อมูลเก่าข้อมูลเดิมแล้วก็ไปพาดพิงถึงท่านนายก แพทองธารหาว่าเป็นดิวปีศาจดิวปีศาจสุดท้ายเขาถามว่าดิวปีศาจคือใคร นะดิวปีศาจคือใครคนเขาอยากจะรู้สุดท้ายไปออกตัวเลยครับไปโทษท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นปีศาจก็บอกอย่างนี้ไม่ถูกฮะเอาคนนอกมาคุณปีศาจแต่ตัวคุณมึงเองเนี่ยคงไม่ใช่ละครับไม่ใช่ปีศาจมึงอามนุษย์ นี่เขาเรียกอามนุษย์ นะครับแล้วก็อภิปรายไปเขานึกว่าจะเป็นดาวผมดูแล้วบอกปะโถข้อมูลเดิมๆนะครับสุดท้ายแล้วครับคนยึกขึ้นมาตอบ นะท่านนะพันตำรวจโททวีสอดส่องรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาพูดแบบโอ้โหแล้วออกตัวให้นายกแบบอย่างดีฮะสุดท้ายครับรังสิมันต์โรมล้อฟรีฮะ ล้อฟรีไปเลยเพราะอะไรครับช่วงตอนนั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่คุณแพทองธารชินวัตรคุณจะไปบอกนายกรัฐมนตรีวางแผนเลอะเทอะฮะไอ้ขี้โม้โอ้อวดโกหกตอแหลฮะ เป็นผู้ชายนี่เขาเรียกถ้าโกหกไม่เป็นไรนะถ้าตอแหลด้วยลำบากและทำท่าทำทางสุดท้ายไม่ใช่ครับ นะครับโดนสอนมวยฮะ โดนสอนมวยแบบประเภท ไม่รับเย็บไปเลย ก็ในเมื่อคุณแพทองธารเขาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเขายังไม่ทันอะไรเลย และนายกแพทองธารชินวัตรก็ออกมาตอบอย่างดีนะฮะเมื่อสักครู่ใหญ่ๆได้ยินจากหู เขาบอกให้ถึงยังไง คราวที่แล้วก็การที่เลือกเสียงข้างมากพรรคก้าวไกลเข้ามา พรรคก้าวไกลเข้ามายังไงเข้ามาเป็นรัฐบาลยังไง คุณพ่อเขาก็ต้องได้กลับบ้าน ถูกไหมฮะ นายกพูดแบบชัดๆเลยถึงให้พรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลคุณพ่อเขาก็ต้องกลับบ้าน นะครับเพราะฉะนั้นนะมันไม่มีอะไรที่ต้องไอ้นั่นเลยครับ นะครับเขาคิดถึงคุณพ่อเขาคุณพ่อเขาได้กลับบ้านก็ต้องได้กลับบ้าน นะเพราะฉะนั้นรังสิมันต์โรมไม่ต้องไปแต่งเติมฮะแล้วไม่ต้องไปโทษท่าน14อย่างง้นไปเที่ยวว่าหมอไปเที่ยวว่าอย่างง้นคุณไม่ใช่หมอ นะคุณไม่ใช่หมอเอาพรรคคุณให้รอดก่อนนะ44 สส44นะ เดี๋ยวหลังเสร็จจากเนี่ย อภิปรายเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้โหวตเนี่ยเอาพรรคคุณให้รอดนะเพราะว่าได้ข่าวมาเหมือนกัน ว่างานนี้เนี่ยถ้ารับลูกเรียบร้อยปปช.ออกมาความผิดที่ล้มล้าง ระบบการปกครอง อาจจะต้องโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตหรือเปล่านะว่ากันตอนนี้ก็โดนนะระดับขาบิ๊กฮะขาบิ๊กบิ๊กทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นชื่อนี้ชื่อนี้ผมไม่อยากเอ่ยชื่อแล้วครับ และโดยเฉพาะเรื่องกรณีข้อมูลคอลเซ็นเตอร์ของสสไอขอโทษนะฮะ ข้อมูลอย่างเงี้ยเด็กๆครับไม่ต้องไปสอนเขาแล้วครับเขาทำมาก่อนนะเขาล่อหมดแล้วฮะท่านประเสริฐเขาทำหมดแล้วไม่ต้องมาทำเป็นว่าเอาตรงนี้มาเอามา ต้องมีการตรวจอัตลักษณ์เขาทำหมดแล้วฮะตม.เขามีหมดกระทรวงดิจิตอลเขาทำมาหมดไอ้ข้อมูลพวกนี้เด็กๆฮะ นะไม่ใช่ว่าเก่งนะเด็กๆล้าหลังฮะและเรื่องปิดเปิดไฟนะไม่ต้องพูดถึงฮะ เขาทำกันเขามีมาตรการการทำกันแป๊บเดียวเขาตัดเลยเขาไม่ใช่วางแผนกันเป็นปีขอโทษนะเวลาจะพูดว่าเขาเนี่ย นะไม่ใช่วางแผนกันเป็นปีเพราะนายกแพทองธารเพิ่งอยู่มาแค่6 เดือนเกือบ6 เดือนไม่ได้วางแผนเป็นปีเขาวางแผน3 วันตัดก็ตัดฉับ บัญชีมงบัญชีม้าไม่ต้องไปพูดถึงตอนนี้แม่งเหลือแต่บัญชีเฮ่แล้วโดนเรียบร้อยฮะ ซิมเซิมนี่เขากำจัดออกไปนี่ก็บอกเป็นแสนแสนซิมแล้ว คุณไม่ต้องมาบอกเลยว่าทำไมไม่อย่างนั้นไม่อย่ามาพูดฮะนี่มันเขาเด็กๆไม่ต้องพูดแล้วครับเนี่ยเขาเรียกเด็กๆไม่ต้องไปอ้างเอาเครื่องนู้นเครื่องนี้มาคุณไม่เก่งแล้วฮะ คนเก่งเขาทำก่อนคุณแล้ว นะ เอาที่แน่ๆว่าเอามารยาทในการนี่นั่นหน่อยอภิปรายกันแล้วกันพอไม่มีคนประท้วงก็ทะลึ่งพูดออกมาอ๋อวันนี้ทำไมมันเงียบเชียบอย่างนี้ไม่มีใครประท้วงดิฉันเลย แหมอย่าหาจุดเด่นใส่ตัวนะทุเรศนี่พูดกันจริงๆเขาเรียกว่าทุเรศ นะครับวันนี้ไร้สาระนะครับคุณชัด นะการอภิปรายไม่มีอะไรเลยจริงเลยก็ใช่ไงครับก็บอกเลยครับตายยกเราฮะตายยกพรรค นะครับขนาดพรรคฝ่ายค้านที่ใครจะพูดอะไรก็โอ้โหคงจะหมดมูดแล้วเพราะว่า พรรคประชาชนคุณเอาไปหมดเลยนะและคุณพูดใครใครเขาจะพูดแล้วฮะ นะครับแต่ที่แน่ๆก็ผมชื่นชมคุณสุชาติชมกลิ่นนะที่สวนแม่งตัวเลย แล้วก็มองหน้าด้วย ได้เสียไปเลย นี่เขาเรียกเก่งจริงนักเลงพอนักเลงจริง ไอ้นั่นเด็กรุ่นใหม่ยังไม่ทันอะไรเลยโถโดนให้ผู้ใหญ่เขาสอนมวย ทำมาทะลึ่งสะเอะหาว่าเขามีคดีความหาว่าเขาไปรับสินบนมิสินจ้างไปว่าเขาชั่วไปว่าเขา เป็นอะไรเหมือนอาชญากรอะไรอย่างเงี้ยบอกโอ้ตายบอกเล่นการเมืองกันอย่างนี้ก็เขาบอกเลยว่าเตรียมตัวเน่าได้เลยส้มเน่าไปหมดวันนี้ลอยเป็นแพกันในสภา อย่างเมื่อคืนนี้สสหญิงแหมมาโพกแดงเข้ามาโอ้โหผมบอกเลย ทุเรศจริงๆตัวเองไม่ได้เป็นและตัวเองไม่เคยเนี่ย นะบอกนี่วันนี้ก็บอกเลยครับว่างานนี้การอภิปรายนี่ใครที่ขี้คุยไว้นะฮะโอ้โหผมบอกทำให้หน้าแตกหาแดกกันไม่ได้แล้วนะไอ้พวกกูรูทั้งหลายหน้าแตกกันหมด เพราะอะไรฮะเพราะมันไม่เป็นดังที่คิดไงครับ ไม่มีอะไรที่เป็นจริงอย่างที่คิด นึกว่าข้อมูลจะแหม่ลึกเชิงลึกเชิงนั้นเปล่าฮะข้อมูลไม่ก็อยู่เนี่ยแหละฮะตื้นๆเนี่ยแหละก็เหมือนพวกเราพี่น้องประชาชนดูทีวีดูอะไรก็นั่นแหละเหมือนกัน ข้อมูลอย่างนี้เด็กๆฮะเขาเรียกน้ำลายซะเยอะ นะครับมันไม่มีอะไรหรอกครับก็บอกแล้วไงครับ ความโง่ความเขลา นะครับมันเป็นอย่างนี้ฮะการอภิปรายเนี่ยไม่ไว้วางใจก็ต้องตามกระทรวงนี้เป็นยังไงกระทรวงนี้เป็นไงมีการทุจริตใครที่เห็นดีไม่ชอบไม่งามและจะเตือนรัฐบาลแบบไหนคุณต้องทำแบบนี้แล้วคุณจะได้คะแนนนิยมแต่นี่โง่ฮะ
Dangerous group
ดันโง่
groups that we're dealing with now.
นะไปตีโง่ออกก่อนนะไปตีโง่ครับจะกะเล่นนายก กะว่าจะเต้นนั่นนายกแพทองธารชินวัตรเอาให้อยู่หมัดคนละเรื่องฮะ ท่านนายกแพทองธารเข้ามายังไม่ถึง6 เดือนดี นะครับแล้วไปเอากรณีชั้น10ส่งชั้น14มาเลอะเทอะมาดีลปีส่งใช้คำพูดดีลปีศาจ ดีลแลกประทงแลกประเทศดูเท่ดูเถให้คนเขาติดตามขอโทษมาเปิดเข้าไปโถ ทุเรศ ไม่มีอะไรที่มันดีไม่มีอะไรที่มันเป็นแหวกแนวมันก็เดิมๆน้ำพริกถ้วยเก่า นะครับแต่จะเอามาเล่าใหม่จะมาทำอย่างงู้นใหม่ทางนี้ใหม่ นะแล้วเป็นไงครับ นะเป็นไงครับคุณตาโปน นะคุณตาโปนเป็นไงบ้างครับ แหมเอาข้อมูลเท็จๆมางั้นหาว่านายกไม่เสียภาษีนายกโกงภาษีโกงไปสุดท้ายสอนมวยว่าเขาขายหุ้นเป็นยังไงทำไงอธิบายให้ฟังตาโปนหน้าแตกหาแดกไม่ได้นะวันนี้ก็บอกเลยครับนั่งจ่อยฮะ จ่อยครับ จ่อยจริงๆนะฮะจ่อยไม่เป็นไม่ไปไม่เป็นท่าไม่เป็นเรื่องเลยออกทะเล โอ้โห จะไปบอกแล้วไงฮะถ้าใช้ความเครียดแค้นและอิจฉาริษยาผมพูดได้เลยคุณลำบาก นะครับแล้วงานนี้เนี่ยคนเขาเห็นกันชัดๆนะ คุณจะพูดแม้กระทั่งไม่เรียกท่านนายกไม่เรียกอะไรเรียกแพทองธารนะครับโดยเฉพาะยายไหมเรียกแพทองธารอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ขอโทษนะคุณไม่ถึงชั้นก็หรอก ไม่มีวาสนาได้เป็นหรอกรัฐมนตรีอ่ะขอโทษ นะอยู่อย่างนั้นไปเถอะทำเป็นเก่งฮะจินตนาการกันเก่งสุดท้ายเป็นไงครับช่างจินตนาการมันเหมือนพรรคใดพรรคหนึ่งในอดีตนะพรรคเนี้ยและอีกหน่อยก็จะสูญพันธุ์นะแต่ที่แน่ๆนะฮะ วันนี้ผมจะบอกเลยครับว่า สิ่งที่วันนี้ที่ ในรัฐสภาเนี่ยผมนั่งดูเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเป็นสาระอะไรที่มันดูแล้วน่าสนใจเลยมันเป็นของเดิมๆไปพูดถึงการตัดไฟไปพูดถึงด้านนู้นไปพูดถึงการตัดไฟจ้าไปพูดถึงซิม อะไรอะ ซิมม้า นะพวกซิมนู้นซิมนี้ นะโอ้โหอย่างนู้นทำไมไม่รีบทำทำไมช้าปล่อยไอ้ทิ้งเวลาเป็นปีบอกบ้านป้าคุณนะดิ ที่ไหนก็ทิ้งเวลาเป็นปี นายกอุ๊งอิ๊งเข้ามายังไม่ถึง6 เดือนเขาทำปั๊บเดียวเนี่ยเขามาตัดเสร็จเลยตัดไฟหมดเลย นะส่งคนเอาออกมาส่งคนไทยกลับบ้านส่งคนนี้กลับบ้านส่งชาวจีนกลับประเทศจีน เขามาแป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียว นะฮะใช้เวลาแป๊บเดียวก็จะทำได้หมดแต่แปลกฮะเวลาพูดความจริงไม่ชอบพูดนะ การอภิปรายก็บอกเป็นการใส่ร้ายไงฮะ นะใส่ร้ายเข้าไปแต่เขาตอบได้หมดนะหมูหมูเลยข้อสอบแบบนี้สุดท้ายใครเด่นครับไม่ใช่ใครเด่นแล้วครับก็พรรคประชาชนก็ไม่เด่นนะเขาเรียกเน่าเลยนะครับตายฮะตายอย่างเขียดเลยไม่มีเรตติ้งเลยคนไม่ได้มีอะไรที่เป็นของดีไม่มีอะไรที่เป็น ประเด็นใหม่ๆอะไรยังไงแหมใครทุจริตมีใครทุจริตไม่ไปนั่นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดคุณสุชาติชมกลิ่นบอกว่าขอโทษนะครับ อภิปรายนายกอะอภิปรายเรื่องใหม่ฮะอย่าไปอภิปรายผมมาตามนั้นนะเรื่องเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับแรงงานไปนิวซีแลนด์เก็บผลไม้เนี่ย เก็บผลไม้ป่าเนี่ยที่เขาจ้างไปเนี่ยมันเกิดจากรัฐบาลชุดที่แล้วไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้คุณจะมาแบบนี้ไม่ถูกและดันมาบอกออกตัวอีกนะคะไอ้สสของพรรคนี้ดันมาพูดว่าเปล่าไม่ได้บอกว่านายกเขาแต่งบอกว่าไม่ได้บอกว่าคุณมาจากรัฐบาลที่แล้วเรื่องนี้แต่แต่งตั้งคนแบบนี้เข้าไปได้ไงเอ้าเขายังไม่ได้ผิดเนี่ยยังไม่มีคำสั่งจากศาลว่าใครผิดยังไม่มีคำสั่งปปช.ตีตกลงมาว่าสุชาติชมกลิ่น